สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงภาพยนตร์ดังย่านศาลาแดงประกาศปิดกิจการ เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เฟซบุ๊กของ Bangkok Screening Room โรงหนังอิสระชื่อดังย่านศาลาแดงออกมาโพสต์ประกาศปิดโรงหนังหลังเปิดให้บริการมากกว่า สี่ ปีโดยระบุว่าเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกินเยียวยาจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทาง Bangkok Screening Room มีความจำเป็นที่จะต้องปิดการให้บริการหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกและหรือมีบัตรเข้าชมฟรีเหลืออยู่สามารถใช้สิทธิ์ของท่านได้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมหากท่านมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิสมาชิกหรือบัตรเข้าชมสามารถอีเมลเข้ามาได้ที่ hello at b k k s r dot com นับตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดให้บริการจนถึงวันนี้เป็นเวลา สี่ ปีกว่าทางทีมงาน Bangkok Screening Room ยึดมั่นเสมอมาว่าเราจะเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดได้อย่างอิสระนำเสนอภาพยนตร์หลากหลายจากทั่วโลกเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนทำหนังได้มีพื้นที่แสดงผลงานและผู้ชมได้มีทางเลือกที่หลากหลายขึ้นทีมงานขอกราบขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนทุกความคิดถึงและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงเปิดใจต้อนรับและให้โอกาสกลับมาสนับสนุนกันอีกครั้งเผื่อว่าในอนาคตหลังจากผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเราอาจจะได้กลับมาพบกันอีกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งด้วยรักทีมงาน บี เค เค เอส อาร์ โดยมีเหล่าแฟนหนังเข้าไปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับโรงหนังและขอบคุณที่สร้างประสบการณ์ดีๆให้จำนวนมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ